องค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีบารมียิ่งใหญ่มาก ท่านเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อน แล้วก็มาละความปรารถนานั้นในภายหลัง ดังนั้นบารมีของท่านที่สั่งสมมาจึงมากมายสุดจะยัง มีญาติโยมเคยถามพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งว่า ท่านกับองค์หลวงตามหาบัวใครมีบารมีมากกว่ากัน พระอริยสงฆ์รูปนั้นตอบว่าอย่าเอาท่านไปเปรียบเทียบกับพระเถระผู้เฒ่าอย่างองค์หลวงตามหาบัวเลย ก็รู้ๆกันอยู่ว่าองค์หลวงตามหาบัวนั้น ท่านทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและพระศาสนาเพียงใด ท่านสามารถอุ้มชูประเทศทั้งประเทศได้ คิดดูก็แล้วกันว่าบารมีของท่านจะเยอะและยิ่งใหญ่ขนาดไหน ที่สำคัญองค์หลวงตามหาบัวนั้นท่านเป็นพระที่สมบูรณ์แบบในชะตาแห่งชีวิตของเพศบรรพชิตเหมือนประหนึ่งว่าวาสนาและบารมีของท่านกำหนดชี้ชัดไว้แล้วว่า ชีวิตในชาตินี้คือชีวิตในชาติสุดท้ายของท่านเท่านั้น ท่านจะต้องได้เป็นพระอรหันต์เท่านั้นไม่เป็นอื่น ที่พูดเช่นนี้ไม่ใช่พูดลอยๆ แต่พูดเพราะถือเอาตามชีวประวัติขององค์ท่าน ที่มีนิมิตหมายบ่งบอกชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งจุดสุดท้าย พูดง่ายๆว่าจะมีพระสกกี่รูปที่จะมีปุพพนิมิตบ่งบอกถึงชะตาแห่งชีวิตตั้งแต่ต้นท่ามกลางและที่สุด เหมือนองค์หลวงตามหาบัวนี้ ต้องบอกว่ามีน้อยมาก ในยามก่อนที่ท่านจะเกิดพ่อแม่ของท่านก็ยังได้บุพนิมิต อันบ่งบอกว่าจะมีผู้มีบุญบารมีมาเกิดในท้อง โดยผู้เป็นแม่นั้นได้นิมิตว่า ได้ต่างหูทองคำหนึ่งข้าง งดงามมาก ใส่หูแล้วทำให้ต้องไปส่องดูที่กระจก เห็นแสงสะท้อนแวววาวสวยงามมากมายอะไรป่านนั้นส่วนผู้เป็นพ่อก็ได้นิมิตว่าได้มีดด้ามงาที่เขาเคลือบด้วยเงิน ฝักมันเป็นเงินหุ้มด้วยเงิน แล้วปลายมันแหลมปรี๊ดเขาเรียกว่ามีดโคก นิมิตทั้งสองนี้ คุณตาของท่านได้ทำนายให้ฟังเป็นสองนัยยะว่า หนึ่ง ถ้าไปในทางชั่วมหาโจรสู้ไม่ได้ ยังเป็นหัวหน้ามหาโจรอีก สอง ถ้าได้ไปในทางดีแล้วจะดีจนถึงที่สุด ก่อนที่ท่านจะออกปฏิบัติตัวท่านเองก็ได้บุพนิมิตว่าได้เหาะรอบเมืองทองคำธรรมชาติ โดยท่านได้เล่าให้ฟังว่า เราเหาะปลิวขึ้นไปในอากาศอย่างสะดวกสบาย เหาะเหินเวียนรอบพระนครหลวงอันเป็นพระนครอัศจรรย์ดังเมืองสวงสวรรค์ชั้นฟ้า มองไกลโพ้นสุดสายตา กว้างขวางราวกับว่าเมืองไทยเราทั้งเมืองเป็นเมืองหลวงโดยสิ้น ตึกรามบ้านช่องเป็นประดุจหอปราสาทราชมณเฑียร มิใช่เป็นบ้านเป็นเรือนของผู้คนธรรมดา มีความสง่าผ่าเผย ประดับด้วยแสงสีทองอาราม แวววาวพล่างพราวระยิบระยับ เป็นประหนึ่งว่าลูกในตาของชนผู้ที่มองเห็นจะถึงซึ่งอาการถลนแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เพราะแสงสว่างแพรวพราวเจิดจ้าของเมืองนั้น ยิ่งเพ่งมองยิ่งเหมือนกับว่าเป็นเมืองทองคำทั้งแท่ง ตึกรามบ้านช่องเป็นประดุจทองคำธรรมชาติ ส่องทอลำแสงกระจายกราดกล้า เราเหาะวนถึงสามรอบแล้วก็ลง นิมิตนั้นยังติดตาตรึงใจเสมอมาไม่มีวันลืมเลือน เมื่อท่านได้ไปอยู่ปฏิบัติภาวนากับองค์หลวงปู่มั่นเพียงแค่สี่ห้าคืนเท่านั้น ท่านก็ได้นิมิตซึ่งปรากฏออกมาทางความฝันอย่างประหลาด โดยท่านเล่าให้ฟังว่า ฝันว่าได้สะพายบาตรแบกกลดคลองผ้าด้วยดีไปตามทางอันรกชัด สองฟากทางแยกไปไหนไม่ได้ มีแต่ขวากมีแต่หนามเต็มไปหมด นอกจากจะพยายามไปตามทางที่เป็นเพียงดันด่านไปอย่างนั้นแหละ รกรุงรัง หากพอรู้เงื่อนพอเป็นแถวเป็นทางไป พอไปถึงที่แห่งหนึ่งก็มีกอไผ่หนาๆล้มทับขวางทางไว้ หาทางไปไม่ได้ จะไปทางไหนก็ไปไม่ได้ มองดูสองฟากทางก็ไม่มีทางไป เอ นี่เราจะไปยังไงนา เสาะที่นั่นเสาะที่นี่ไปก็เลยเห็นช่อง ช่องที่ทางเดินไปตรงนั้นแหละ เป็นช่องนิดหน่อยพอที่จะบึกบึนไปให้หลวมตัวกับบาทลูกหนึ่งพอไปได้ เมื่อไม่มีทางไปจริงๆก็เปลื้องจีวรออก มันชัดขนาดนั้นนะความฝันเหมือนเราไม่ได้ฝัน เปลื้องจีวรออกพับเก็บอย่างที่เราพับเก็บเอามาวางไว้นี่แหละ เอาบาตรออกจากบ่าเจ้าของแล้วก็คลืบคลานไป แล้วก็ดึงสายบาตรไปด้วย กรดก็ดึงไปไว้ในที่ที่พอเอื้อมถึง พอบืนไปได้ก็ลากบาตรไปด้วย ลากกรดไปด้วย แล้วก็ดึงจีวรไปด้วย บืนไปอยู่อย่างนั้นแหละ ยากแสนยาก พยายามบึกบึนกันอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานาน พอดีเจ้าของก็พ้นไปได้ เดี๋ยวก็ค่อยดึงบาตรไป บาตรก็พ้นไปได้ แล้วก็ดึงกรดไป กรดก็พ้นไปได้ พยายามดึงจีวรไป จีวรก็พ้นไปได้ พอพ้นไปได้ทั้งหมดแล้วก็คลองผ้า มันชัดขนาดนั้นนะความฝัน คลองจีวรแล้วก็สะพายบาตรนึกในใจว่าเราไปได้ละทีนี้ ก็ไปตามด่านนั่นแหละ ทางรกมาก พอไปประมาณสักหนึ่งเส้นเท่านั้น สะพายบาตรแบกกรดคลองจีวรไป ตามองไปข้างหน้าเป็นที่เวิ้งว้างหมด คือข้างหน้าเป็นมหาสมุทร มองไปฝั่งโน้นไม่มี เห็นแต่ฝั่งที่เจ้าของยืนอยู่เท่านั้น และมองเห็นเกาะหนึ่งอยู่โน้นไกลมาก มองสุดสายตา พอมองเห็นเป็นเกาะดำๆนี่แหละ นี่เราจะไปเกาะนั้น พอเดินไปฝั่งนั้นเรือไม่ทราบมาจากไหน เราก็ไม่ได้กำหนดว่าเรือยนต์เรือแจวหรือเรือพายอะไร เรือมาเทียบฝั่งเราก็ขึ้นนั่งเรือ คนขับเรือเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับเรา พอลงไปนั่งเรือแล้วก็เอาบาตรเอาอะไรลงไปวางไว้บนเรือ เรือก็บึงไปทางโน้นเลยนะ โดยไม่ต้องบอกมันอะไรก็ไม่ทราบ บึงบึงไปโน้นเลย ไม่รู้สึกว่ามีภัยอันตรายมีคลื่นอะไรทั้งนั้นแหละ ไปแบบเงียบๆ ครู่เดียวเท่านั้นก็ถึง เพราะเป็นความฝันนี่ พอไปถึงเกาะนั้นแล้วเราก็ขนของออกจากเรือแล้วก็ขึ้นบนฝั่ง เรือก็หายไปเลย เราไม่ได้พูดกันสักคำเดียวกับคนขับเรือ เราก็สะพายบาตรขึ้นไปบนเกาะนั้น พอปีนเขาขึ้นไป ปีนเขาขึ้นไปก็ไปเห็นท่านพระอาจารย์มั่น กำลังนั่งอยู่บนเขาบนเตียงเล็กๆ กำลังนั่งตำหมากจอกๆอยู่ พร้อมกับมองมาดูเราที่กำลังปีนเขาขึ้นไปหาท่าน อ้าว ท่านมาหามาได้ยังไงนี่ ทางสายนี้ใครมาได้เมื่อไหร่ ท่านมาหามาได้ยังไงกัน กระผมนั่งเรือมาขึ้นเรือมาครับ โอ้โห ทางนี้มันยากนะ ใครๆไม่กล้าเสี่ยงตายกันมาหรอก เอ้า ถ้าอย่างนั้นตำหมากให้หน่อย ว่าแล้วท่านก็ยื่นตะบันหมากให้ เราก็ตำจอกจอกได้สองสามจอกเลยรู้สึกตัวตื่น แม้เสียใจมาก อยากจะฝันต่อไปอีกให้จบเรื่องค่อยตื่นก็ยังดี พอตื่นเช้ามา หลวงตามหาบัวท่านก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าถวายให้หลวงปู่มั่นฟัง หลวงปู่มั่นท่านเมตตาพูดอธิบายความฝันว่า เออ ที่ฝันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่งแล้วนะ นี่เป็นแบบเป็นฉบับในปฏิปทาของท่านไม่คลาดเคลื่อนเลยนะ ให้ท่านดำเนินตามปฏิปทาที่ท่านฝันนี้ เบื้องต้นจะยากลำบากที่สุดนะ ท่านต้องเอาให้ดี ท่านอย่าท้ออย่าถอย เบื้องต้นนี้ลำบาก ดูท่านลอดกอไผ่มาทั้งกอนั่นแหละลำบากมากตรงนั้น เอาให้ดี อย่าถอยหลังเป็นอันขาด พอพ้นจากนั้นไปแล้วก็เวิ้งว้างไปได้สบายจนถึงเกาะ อันนั้นไม่ยาก ตรงนี้ตรงยากนะ พอพ้นจากนี้แล้วท่านจะไปด้วยความสะดวกสบายไม่มีอุปสรรคอันใดเลย มีเท่านั้นแหละ เบื้องต้นเอาให้ดีอย่าถอยนะ ถ้าถอยตรงนี้ไปไม่ได้นะ เอาเป็นก็เป็นตายก็ตาย ฟาดมันให้ได้ตรงนี้นะ มันจะยากแค่ไหนมันก็ไปได้นี่ อย่าถอยนะ ท่านฟังอย่างถึงใจพร้อมกับเก็บความมุ่งมั่นจริงจังอยู่ภายในว่า แม้การปฏิบัติจะยากเพียงใด เราก็จะต้องสู้อย่างไม่มีถอย เป็นก็เป็นตายก็ตาย บุพนิมิตแห่งความฝันนี้ก็เป็นเครื่องบ่งบอกชัดเจนแล้วว่าปฏิปทาแห่งการปฏิบัติขององค์หลวงตามหาบัวนั้น ถึงจะยากอย่างไรสุดท้ายก็จะถึงที่สุดจนได้ นอกจากนี้แล้ว เมื่อท่านปฏิบัติภาวนาไปภาวนาไปจนได้รับผลแห่งการปฏิบัติไปตามลำดับลำดาแล้ว ท่านก็ได้นิมิตสุดท้าย อันเป็นนิมิตสรุปผลแห่งการปฏิบัติในขั้นสูงสุดว่า คือท่านได้นิมิตเห็นตาปะขาวคนหนึ่งเดินมาหาท่าน แล้วก็นับข้อมือให้ท่านดู พอนับถึงข้อที่เก้าก็หันมามองดูหน้าท่าน ท่านก็รับรู้ความหมายในทันทีว่า การปฏิบัติของท่านต้องอาศัยระยะเวลาทั้งหมดเก้าปีจึงจะสำเร็จ และก็เป็นจริงตามนั้น เมื่อถึงปลายปีที่เก้าแห่งการปฏิบัติ ท่านก็ได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุด บนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร รวมระยะเวลาแห่งการปฏิบัติ ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายก็เก้าปีเต็มๆ จะเห็นได้ว่าชะตาแห่งชีวิตในเส้นทางแห่งการปฏิบัติขององค์หลวงตามหาบัวนั้นสมบูรณ์แบบมาก เพราะมีนิมิตหมายเป็นเหตุบ่งบอกไว้ชัดเจนไว้ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจุดสุดท้ายเลย สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็เนื่องมาจากวาสนาและบารมีที่สั่งสมมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ในสายพระป่ากรรมฐานนั้น ต่างองค์ต่างก็ยอมรับในองค์หลวงตามหาบัวกันทั้งนั้น หลวงปู่แนนสุภัทโทพระอริยสงฆ์แห่งวัดซำขามถ้ำยาว จังหวัดขอนแก่น ได้เคยพูดไปว่า ในยุคนี้ไม่มีใครเกินองค์หลวงตามหาบัว ดังนั้นจึงนับว่าเป็นโชควาสนาของพวกเราแล้ว ที่ได้กราบองค์หลวงตามหาบัวผู้บริสุทธิ์สุดส่วน ได้ทำบุญกับองค์ท่านผู้เป็นเนื้อนาบุญ ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์ท่าน ทุกวันนี้ธรรมะขององค์หลวงตามหาบัวได้มีผู้นำมาเผยแพร่เยอะแยะไปหมด เป็นธรรมะที่เด็ดขาดมาก หากใครปฏิบัติตามอย่างไม่ลดละ ย่อมจะต้องมีมรรคผลนิพพานเป็นที่ไปในเบื้องหน้าแน่นอน ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันก็อีกเช่นเคย ฝากกดติดตามช่องปู่ดอน station ช่องเล็กๆ ช่องนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม และเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปใหม่ๆต่อไป ก็กดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับ วันนี้ขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ